สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมข้างหลังวัดหนองผักชีนะคะ ช่องอภิรภายูทูบเบอร์นะคะ นี่เป็นหมู่บ้านฤดูบนด้านหลังวัด จะมีถนนเข้าชุมชน เมื่อก่อนนะเป็นที่โคลนโอ้โหแบบสยองมากเลย เป็นที่เรียกอะไรอะ สุสานเหรอ ดอกไม้สวย สุสาน เดี๋ยวนี้ผ่านไป10 กว่าปี แบบเหลือเชื่อ กำแพงเงิน สีน้ำเงินทอง ข้างหลังวัดนี่จะเป็นชุมชน เมื่อก่อนตรงนี้จะไม่มีถนนเลยนะคะ เขาจะใช้ทางผ่าน ทางวัดเข้าออกกับวัด ตรงนี้รู้สึกจะ ที่วัด จะบริจาคให้สำหรับชุมชน ทำถนน สำหรับ ให้ชุมชน ได้สัญจรไปมาอย่างสะดวก โดยวัด ขยับกำแพงเข้าไปในพื้นที่ของวัดให้ โดยความเมตตากรุณาของหลวงพ่อสูงนั่นเองค่ะ โอ้ยเห็นโบสถ์ตรงนี้สวยไหมคะ เมื่อเช้าพาชมรอบๆโบสถ์ละวันนี้ มาชมนอก กำแพงโบสถ์บ้างนะคะ นี่เราจะเข้าไปดูว่าเขาจัด เวทีกันอย่างไรบ้าง สำหรับ งาน สวด มนต์ข้าม คืน ของ คืนนี้ เราไปดูกันนะคะ นี่จัดเกือบเสร็จแล้ว เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้ว แล้วมันจะติดเพลงไหมเนี่ย โอ้โหทำสวยงามมาก คงไม่เป็นไร เพราะว่าไม่ได้ถ่ายไลฟ์สด สวัสดีค่ะ YouTube พิรพานะคะ โอ้จัดสวยงามเลย โอ้ยทำสวยเลย เตรียม โอ้สวยงามมาก ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ตักเตือนเจ้าแพ้
สวยงามมาก สวัสดีค่ะ
อย่าไปหลงแอเมือง
โอ้เวทีสวยงามมาก
ยังบูชา
มีเทศ กี่ธรรมาส
บ้านป่าเสมอ
สี่ธรรมาส
ใจนั้นยังรักเธอคู่ท้องกาป่าทุ่ง
ยูทูบเบอร์ ช่องอภิรภา เดี๋ยวคืนนี้จะมาถ่าย
คืนจันทร์เพ็ญ
หลวงพี่ นิมนต์
เล่นเดือนดาวรุ่ง
มีเทศสองธรรมาสเหรอคะ
ยังชมแม่ผักบุ้ง
ขอประทานโทษหลวงพี่นามว่าอะไร
นั่งท้อง สนใจ
จ้ะ
หลวงพี่นามว่าอะไร
พระประหลัดไพวันโยม
พระประหลัดไพวันอ๋อนมัสการพระประหลัดไพวันนะคะแห่งวัดหลวงพ่อสูงหนองผักชี เป็นท่านประธานจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามคืนคืนนี้
จ้ะ
ค่ะ สวดมนต์ข้ามคืนคืนนี้ตั้งแต่กี่โมงคะ
เริ่มพิธีเริ่มตั้งแต่ สองทุ่มครึ่ง
อ๋อค่ะ
สองทุ่มก็มีเทศน์มีบรรยายธรรมไปก่อน
อ๋อขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวโยมจะมาถ่าย
อ่า อ่า
อย่า
จัดสวยงาม
มัวงมงายจนจงแน่นายเถิดน้อง
นั่งเก้าอี้สวยงามมาก
อย่าให้มันมีท้อง เดี๋ยวจะน้ำตานองหน้า
มี ให้ทำบุญ
หากเขารักจริง
สวยงามมากเลยค่ะ
มีวิธีวิวาห์
จัด
ที่จะไม่ขัดศรัทธา
มีธรรมาสน์เทศ
การดาที่อ
สองที่
วยพร
มีทำบุญ
หากรักไม่จริง รักจริงเพื่อหลอกเพื่อหลอน
เดินทำ บริจาคไถ่โคกระบือ
ซุกซ่อนให้เป็นซอง
โค
คืนไป
ไถ่ชีวิตกระบือ
แม้ว่าจะมีน้อย
กระบือคือควาย
ที่อภัยให้น้อง
อันนี้
รักเราเป็นสา
ทำบุญบริจาค ไถ่ชีวิตโค <laughs> ใครอยากจะอุดมสมบูรณ์ พระสังกัจจายกินได้ตลอดปีตลอดชาตินะคะ
อย่า
นี่มาตรงนี้มรณสติ
มัวงมงายจนจงแน่นาย
นวกะประจำปีสร้างถวาย
น้อง อย่าให้มันมีท้อง
อันนี้
เดี๋ยวจะน้ำตานองหน้า
หลวงพี่อันนี้หมายถึงอะไรพระนวกะ
มีวิธี
อ๋อปางต่างๆถวายเนตรปางห้ามญาติ ปางสายญาติ ปางอุ้มบาท ปางเรไร ปางสมาธิ ปางลำพึง ปางนาคปก ปางชนะมาร แล้วก็ภาคมรณสตินะคะ ไว้ให้เรารำลึกถึง มรณสติ ตู้รับบริจาคซื้อโลงศพ ได้ทำบุญครบวงจรค่ะมาที่นี่ มีใส่บาตร นี้เติมน้ำมัน นวกาศในการเติมน้ำมันให้ไฟ สว่างไสวโชติช่วงชัชวาล มีพระ ที่จะบูชา สำหรับคนที่เกิดแต่ละวันนะคะ ตั้งแต่วันอาทิตย์เป็นต้นไปนี่มีตู้จดหมายส่งบุญด้วยโอ้โหทันสมัย ตู้จดหมายส่งบุญด้วยนะคะที่วัดหนองผักชีใครจะส่งบุญให้ใครเนี่ย เขียนไปรษณียบัตรมานะคะคืนนี้ ทำบุญ
ได้พ่อกันแล้วแท้ๆแต่สิดู
วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร เป็นการทำบุญ
ศาสตร์นี้บ่
สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชาพระประจำวันเกิดของท่าน
แม่น แม่นว่าเพียงเบิ่ง
<coughs> ได้ทำบุญครบวงจรเลยนะคะ ไม่ต้องไปที่ไหนอื่นนะคะ
จนตาย
มาที่วัดหนองผักชีนะคะที่ได้ทำทุกครบ ถ้วนกระบวนความพร้อมทั้งได้ฟังสาธยายธรรม จากพระด้วยนะคะ ดูมณฑปหลวงพ่อสูง ท่านอยู่เมืองเรา นะคะ มีพระ มีโรงทานด้วย สวัสดีค่ะ นี่เป็นโรงทานเหรอคะ มาจากที่ไหนคะ
ของที่วัด
อ๋อ ช่อง YouTube อภิรพานะคะ แล้วนี่ทำอะไร
อ๋อทำข้าวต้มค่ะ
อ๋ออนุโมทนาด้วย เข้าไปดูได้ YouTube อภิรพา
กาแฟน้ำขิงน้ำขิงน้ำมะตูมกาแฟ
อ๋อ อ๋อเหรอคะโอ้อนุโมทนาด้วยนะคะค่ะสาธุค่ะ อย่าลืมเข้าไปดูนะ กดไลค์ให้เราด้วยนะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนกค่ะ
ชื่อนกนะอ๋ออนุโมทนาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกัน สำหรับ คลิปนี้ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เย็นนี้เจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ